เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเอกกี้คึกกันนั่นเองนะครับวันนี้พบกับ Resident Evil ใน part ที่ห้ากันแล้วนะครับนะวันนี้เราจะมาลุยกันต่อนะครับนะเก็บของให้หมด
พอเถอะเยี่ย <laughs> นะครับวันนี้เราจะมาเก็บของกันนะฮะ เอ่อมีอะไรเก็บให้หมดครับผมไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเก็บ งงไหม คนพูดยังงงเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็ผมไปเก็บมาแล้วฮะไอที่เป็นอ่าเขาเรียกว่า เอ่อเนี่ยเนี่ยสิบสองอันเนี่ยนะฮะก็เอาแค่นี้ไปนะฮะ เพราะว่าจะเก็บของใน ตรงนี้ให้หมด นะครับเพราะว่า เพราะว่าหลังจากออกไปเนี่ยเราจะไม่ได้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืมหลบได้ด้วยนะก็จะไม่ได้มาที่สถานนี้อีกแล้วนะครับก็เลยต้องหาของให้หมด ทุกหมดทุกมวล นะครับผมนะทีนี้ละ หมดแน่ๆมึงโอเคครับทองนี้ก็ไม่ได้ไปอ่าอาโมคี โคตรอาโม เอ่อ อุ้ยโทษครับ <laughs> อุ้ยเขากวางอืมประตูมานี่เลย อืม อุ้ย อะไรเนี่ย ผ้าขนหนูเหรอ โอ้ยมึกพิมพ์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาไม่เอา เขาจะเอาไอ้ของที่มันจำเป็นเท่านั้น อะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันหนักไป มันหนักไปเหรอ มันหนักไปเหรอจ๊ะ มันหนักไปใช่ไหม ว่าหนักสินะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้มันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บางบางอย่างอยู่หลังตู้ ชิบหาย ยังไงอะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อมีสวิตช์ด้วยกดดิ เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้บอกว่าหนัก อ๋อกูเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วดูลิ้นชักแป๊บหนึ่งมีอะไรไหม รีเสิร์ชเอ่อจดหมายเอ่อ ผมก็จดหมายไม่มีหัวจดหมายพูดเอาไว้ว่าใช่ฉันติดเชื้อแล้วฉันทำทุกทุกอย่างเพื่อให้มันเอ่อติดเชื้อช้าลงสักวันหนึ่งก็ยังดีนะเอ่อคิดว่าฉันลืมเกี่ยวกับ วันหนึ่งไปแล้วล่ะ ฉันเลือกที่จะขอตายอย่างสงบสุข ดีกว่าต้องมีชีวิตอยู่แบบตายห่านก็คือเป็นซอมบี้นั่นเองนะฮะ เอ่อใกล้จะถึงชั่วโมงแล้วฉัน จะเข้าไปในห้องนิทรา อันสงบสุขแล้วฉันมองว่าพวกเธอจะเข้าใจ ความต้องการของฉันนะลาก่อนทุกๆคนมาร์ตินเช็คบอลส์ อ๋อโดนติดเชื้อแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะฮะนั่นเองเวลแอกิริสไม่มีใช่ไหม ลิ้นชักน่าจะมีของนะไม่มีแต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยมันมีแน่นอนออกแป๊บหนึ่ง แล้วเข้ามาอีกรอบเมื่อกี้เมื่อกี้แบบ ไม่น่าดันเลยนะผู้ชมฮะ กลับมาปุ๊บ อ่าทีเนี้ยกูดันแน่แน่นอน ดันไปนะตู้ปลาตู้น้ำมันออกได้ไงวะ อ่ะดันไปดันไปดันไปเลยอืมนั่นแหละ เออ explosive โอได้อีกอันหนึ่งเลยแหละและละล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาแบบ อะไรอยู่ข้างๆไม่เห็นอะไรข้างๆ ไม่มีไม่ได้ไม่มีอะไร ไม่มีโอเค เออโอเคดีก็ออกไปแล้ว เราจะออกไปกันแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย อือหือมีประตูก็ไม่บอก นะ ยังไงต่อเออ เข้าไป อ่า ตัวไฟแช็ก ไฟแช็ก lighter นั่นเองนะ มีไหมมีไหมตรงนี้ไม่ไม่มีเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ อู้อูลูกซองอย่างนี้ก็มา ยาสีแดงไม่เอา ตรงกลางมีไหม ดันได้ไหมไม่ได้โอเคตรงนี้มีไฟแช็กจะจำไว้ให้ดีขึ้นใจนะจ๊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 ะเอาไปสิครับ อืม โอเคออกประตู ออกไปเลย เออโคตรฟิน เออเดี๋ยวขอไปดูนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีมีเตาผิงอะตรงเนี้ยเดี๋ยวเรารู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า ใช้ไฟแช็กได้น่าจะได้ ตรงเนี้ยมีเตาเนี่ยเตาผิงมีอยู่เนี่ยลองใช้ดิ ไม่ได้อะ ใช้ตรงนี้ไม่ได้เหรอ อะไรอะ ไม้ เออลองดิ เฮ้ย ได้วะ โอ้ บ้า โคตรล้ำลึก แมปชั้นสอง อุบะ เออแล้วตรงนี้ล่ะ จุดได้ไหม จุดได้ไหมอ่ะผมไม่ทราบนะว่าจุดได้หรือเปล่า ที่ไอ้ที่งูมันมาจุกจุกจุกกูอ่ะนะเออตรงเนี้ย เออ มีรู ได้ไหม ไม่ได้แสดงว่า ต้องออกไปแล้ว โอเค อืมทีนี้ก็หมดภาระกับห้องพวกนี้ละ เสียง ผิงไฟก็มานะ โอเคทีนี้ก็ เราก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับเก็บของแป๊บหนึ่ง มีเยอะชิบหายบ้าไปแล้ว การลงนี้แบบ โคตรอีพิก อ่าอึ๊บอ๋ออ๋ออ๋อไม่นะ โดนจึ๊กจึ๊กไป ไม่มีปัญหาเราเข้ามาก่อนเดี๋ยวก็เหลืองอยู่ดีอ่ะเฮ้ยเขียวอยู่โอเคเขียวหรือเหลืองวะ <laughs> มองไม่ถนัด โอเค ทีนี้ล่ะเอาไฟแช็กอันนี้ไม่ต้องเอาเอานี้ไปก่อนเก็บไว้เลย เก็บไว้เลยครับไม่ต้องบอกว่ามันเก็บไม่เก็บก็ต้องเก็บไปก่อนนะฮะเอ่อ ทีนี้ พอแล้วไฟแช็กเก็บไหมยังไม่เก็บมั้งเพราะว่ามันจำได้ว่ามันจะมีห้องห้องหนึ่ง ที่มันบอกว่ามีเทียน ตรงที่ไปเจอใครนะโรเบิร์ตป่ะฮึบ ไอ้ยะไม่ได้แดกบอกเลย จำได้อ่ะมีที่หนึ่งอ่ะที่โรเบิร์ตอ่ะตาย นะมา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 ไม่ได้แดกหรอก บอกเลย เปิดไป โอเคสบายกูแล้ว ไม่มี hunter นะ โอเคสบายกูเฮ้ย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 เดี๋ยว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 อู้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 มึงกระโจนอย่างนี้เลยเหรอ อ่าอืออืออือกูอื้อเลยแป๊บ อีกหนึ่งตัวกูเก็บ สุกกัญชาแป๊บหนึ่ง อือ มึงอย่าเข้ามาถ้ามึงเข้ามากูก็ยิงสิวะรออะไร โอ้ my god เออทีนี้ก็สบายแล้วอะไรเนี่ย บอร์เดอร์ไม่มีอะไรแปลกๆลองใช้สิ ไม่ได้โอเค เมื่อกี้โดนกัดไปทีหนึ่งเอ้ยโดนโดนขวดไปทีหนึ่งใช้ไปยังหนึ่งโอเค อ่ะเก็บไม่หมด สุบายโคตรเยอะ อย่างนี้ต้องฟาร์มคุณผู้ชมครับฟาร์มแน่นอน ฟาร์มควายฟาร์มควายนี้ อืมแล้วก็เอาอันนึงเพื่อโดนขวน ใช้สมุนไพรรักษาโรค กัญชารักษาโรคติดต่อได้ในร้านขายยาทั่วไปนะจ๊ะ เอาละทีนี้ก็ สี่นัดโอเคอยู่ ทีนี้ละมึงเอ้ย ออกเลยมึง อ๋อ จ้าเอ๋ไม่สนแล้ว <laughs> พุ่งมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหให้ตายสิครับ เฮ้ยอืมแมงมุมแมงมุมอะไรตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาไม่ได้แดกบอกเลยสบายสะบือสะบือตรึตรึอ๋อโคตรฟิน อ่าไม่มี hunter นะถูกต้องขอบคุณอย่างสูงอย่างแรงกล้า อืม อืมยังไงต่อขึ้นบันไดสิครับรออะไร จะไปห้องหนึ่งอะห้องที่แบบ <coughs> โคตรน่ากลัว ตรงนี้ปะ ปอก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 อือหือ มีดารินนี่ มันมีห้องหนึ่งที่มันบอกว่ามันมีไออะไรนะ ไฟแช็ก เฮ้ยเทียนไขอ่ะ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเออเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเข้าเท่าได้ก่อนนะ เออ มีซอมบี้นะโอเคไปแป๊บ เปิดนี่กูระบัดนี้เปิดสิ ไม่มีนะโอเคสบายกูและ นี่ห้องนี้ฮะ อืมเปิดมา เปิดมาให้เรานี่ไง มันมืด ว่าข้างในมันมืดต้องใช้เทียน candle เนี่ย จุดไฟใส่ก่อน จะเข้ามุ้งนอนโอ้สว่างโคตรโคตร สาบานนะว่าเทียน ไว้เจ้าเทียนนั่นคือพ่อของเจ้า นี่คืออะไร มันต้องมีอะไรดีแน่ๆไอชิบหายระเบิดบึ้มบึ้ม เจ็บไหมยังถามอีกเหรอ เจ็บอยู่แล้ว อ๋อคืออ๋อไม่ได้งั้นกูก็ผสมดีครับรออะไร มิกแม่งไปเลย โคตรเทา อืม โอเค อีกไหมหรืออีกไหม ไม่มีนะโอเคได้กระสุนพิษก็โอเคนะ แรงดีแรงเหมือนกัน ออกแล้วทีนี้ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้กลับมันกลับห้องนี้แล้ว แล้วก็จะไป ที่ไหนวะจำไม่ได้แล้ว <laughs> ตรงนี้ที่เจองู แต่ว่าฆ่างูไปแล้ว โดยการ บีบมะนาวไม่ใช่ <laughs> โอ้ สบายแล้วห้องนี้มีอะไรแล้ว ที่เหลือไปห้องนู้น อันนั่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 นมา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 ไงก็ไม่ได้แดกหรอกบอกเลย อืม ต้องไปอีกทางหนึ่งผมว่าน่ามี hunter เนี่ย ตอนที่เล่นแรกๆมีซอมบี้ใช่ไหมฮะว่าน่ามี hunter hunter แน่ๆนั่นไหนกลัวแล้วเสียงแบบ เสียงแบบนี้มัน เสียงนี้มัน เสียงนี้มัน เสียงนี้มันไอ้ยะไม่ได้แดกบอกเลย บอกเลยหนึ่งนัดรู้เรื่อง เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยอันนั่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 นนะอัลล่ะ กูหลอกงี้เลยมากูลองงี้เลยมานะโอ้โห ไม่ต้องไปต้องกดอืม มา มาลงแล้วกู ไปแล้ว ไปแล้วครับตอนนี้กูลงแป๊บยังไม่เล่นครับยังไม่เล่น เพราะของเต็มไงถึงลงมาก่อน ข้างล่างก็มีหีบโอ้โห โคตรเอา โคตรเอา อันแน่ มีการยืนใต้บันได ห่างไปแล้วครับพี่น้อง โอเคนี่แหละอือหือ แจ่มแมวโคตรแจ่มเป็ด โอเคทีนี้ก็เอ่อโคตรเยอะ ไอเดียมโคตรเยอะ อันนี้เก็บเลย เอ่อไฟแช็กไม่น่าใช้แล้วก็เก็บไปเลยโอ้นี่คือความว่างของห้องเก็บของนี้ ทีนี้ละมึงทีนี้ละมึงอืม จะยัดให้เต็มที่ให้เต็มเหนียวไปเลยพี่ให้เต็มที่ไปเลยเธอยืนยันพอใจไม่ใช่เพลงไอ้เหี้ย เอ้ยอย่าอย่าอย่าอัลละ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 ไม่ได้แดกหรอกนะ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไป เออนี่แหละ ความควบ ประตูนี้ประตูนี้โอเคแฮมเบอร์คี ไม่ได้ใช้แล้วเอาเสร็จกูละมึงของว่างโคตรว่างเข้าไปอุ้ยเกือบไปแล้ว เปิดมา อืม อืมอะไรเนี่ย เฮ้ยเธอตรงนั้นมันตรงนั้นมันมีตรงนั้นมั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 นคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวแป๊บนึง อือนี่แหละความพีคนี้ ไอ้ยะบัตเทิลฟูลเมทัลชีวิตทุยไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกซองโอ้โห เหมือนกับเล่นไม่มีมันหมดเลยใช่ไหมเอาละทีนี้ อ่าเฮ้ย มีมีสวิตช์มีน่าจะมีอะไรสักอย่าง สวิตช์ อืมดับ ไอ้ยะ ตัวนี้มีบันไดเข็นไปเข็นไปก็เดินขึ้นไป ยิ่งกว่านางงามสาวไทย <laughs> อืมแดงแป๊ดเลยนะ ไอบอเอาสิครับ เหนียวได้ยังไง อืมถูกต้อง แล้วก็ลงมา ลงสิพี่ลงลงลงโอเคลงมาแล้ว เออทีนี้ล่ะ ออกไปงานงอกกูแน่นอน อืม อึ๊บอัลลาล่าไม่ได้แดก แล้วก็ต้องลงไปอีกเพื่อเอาช่องเก็บของเก็บไว้เต็มที่ การลงนี้มัน สุโคย สุโคยเน่ สุโคยเน่ อืมเปิดประตู เปิดออกดูกูมาแล้ว มาทีนี้แหละลูกโม่เก็บไป ของก็เยอะนะต้องขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลง โอเคทีนี้ก็ เอาเฮิร์บไปเหยียบสักหนึ่งไหมกลัวตายกลัวตายมากเลยท่านผู้ชมครับ เจอ hunter แม่งโห hunter ทั้งบ้าน <laughs> ซอมบี้นี่ยังยังพอยิงยิงได้นะแต่ hunter เนี่ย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  hunter โอ้โดนจนได้กูโอ้แต่ว่าไม่ได้แดกหรอกคันนี้ โอ้โคตรฟิน โอเคตรงนี้เพชรเพชรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้กระโจนมาเลยมึงเลย โอ้ยแฟดไอ้ฟาดไอ้ฟาดมึงกระโจนอืมอย่างนี้เลยเหรอ อ่ะเพชรตาแมวใส่ไปซะ ได้อะไรตอบ ตอบ เฮ้ย ไอ้ยะ ลูกโม่ โคตรพีค ได้มาแล้วอ่ะ ลูกโม่แน่ๆลูกโม่ ได้ได้โม่แน่นอน โคตรโม่ โคตรโม่โอ้ยเจ็บนะอย่าทำเขาเลยอย่าทำเขาเลย อย่าทำเขาเลยเอออย่าทำเขานะไม่เอาเขากลัวเขากลัวแล้วชิบหายกลัวผิดทาง ผิดทาง ผิดทางผิดเออเออเออผิดทางผิดทางผิดทาง ผิดทางกูผิดทางกูขอโทษกูขอโทษ เออโคตรผิดทางกูนี่มันผิดผมวิ่งผิดทางเลย อ่าชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกูอืมอู้โดนจนได้กู จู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  เออ ต้องไปทางโน้นอีกเลยใช่ไหม ตึก ตึกตึกกระตึกกระตึก กระตึก วิ่งวิ่งวิ่งไม่วิ่งเออดีดีไม่วิ่งเหรอบีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดินนะค่อยเดินนะเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มมาวิ่ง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 โอ้ไปวิ่งตามกูอีก <laughs> เออโชคดีไป โชคดีไป อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละนะเออ สวัสดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้านัด มึง มึงห้านัดกูวิ่งเลยครับวิ่งอู้กูโดนจนได้กูโดนโดนโดนแล้วล่ะมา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 หาเขาหน่อยไม่ได้กินหรอกนะ เออ ความฟินนี้ โดยทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรมั้ง โอ้ตาย อย่าอย่าเพิ่งตายนะ อย่าเพิ่งตายนะจ๊ะ เปิดประตู อืม อืม ยิงยิงทำไมยิงกูก็ไปก่อนละมึงโอ้โหโดดไปทางไหนเพ่ ทางไหนจ๊ะอ่า อ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยกูเข้าทางนี้แทน อืออือ อู้ อู้อู้กู อู้อู้ลาล่า เปิดมา เปิดมากูวิ่งสิครับรออะไรอึ๊บไม่ได้ อะไร อะไรเพ่ ไม่จริงก็มาเลย บอกว่าไม่ได้แดก เอาล่ะทีนี้เข้าไปที่หีบ หีบแน่นอน อ่าอ่าอ่ะอู้ไม่ได้กินหรอกนะแค่นี้ก็สบายแล้ว เตรียมอะไรพร้อมแป๊บนึงอือได้เวลา เตรียมตัวพร้อม เพื่อที่จะไป ที่ใหม่ที่ไม่ได้กลับมาแล้วที่นี่ <laughs> เอ่อ เอ็กซ์ตร้า อะไรดีวะ เอ่อแมกนัมอย่าใช้เลยตอนนี้ ใช้แม่งวด เปลือง <laughs> ที่ต้องใช้ก็มีแบตเตอรี่ เอฟ บี สี่รุ่นนะฮะ <laughs> เออแล้วก็นี่เออแล้วก็แบตเตอรี่แบตเตอรี่อืมอยู่นู่นนี่โอเค พอแล้วบ้าง น่าจะพอหรือไม่พอบอกกูที First Aid เอ่อเดี๋ยวค่อยเอานี่ไปกินเท่ากันแล้วกัน กลัวไม่พอถ้าไม่พอทำไมครับก็เติมสิครับชิบหาย ทีนี้ก็โอเค น่าจะพอมั้ง ลุย ลุยสิลุยลุยเลย แอด ลาก่อนหลังก็เหลือหลังนี้ อึ๊บ เอ้ยย่า ไม่ได้กินหรอกนะ อืม เอ้ยเอ้ย อึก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  อึกอ่า มีด้วย ยังโอเคอยู่ ยังโอเคกับจิตใจของเรา อ้อ อ้อคืออือหือถ้าโดนอย่างนั้นกูตายแล้วนั่นน่ะ โอ้ ยังไงดี เขาซึ่ง โอเคยังโอเค I'm fine thank you and you มาสบายแล้วกู อืม อย่าหมา บอกเลยแค่นี้มาหมา แอบะ บะ นี่ขนาดมาแล้วยังไม่รู้ตัวเนี่ย แบบขนาดพันนะด้านแบบด้านด้านเลยเนี่ยโอ้โหโคตร โคตรเชื่องช้า มาแล้วมะนาวข้างงู ปีนมา ความปีนนี้ <laughs> โคตรจิว ลงมา ลงมา มึงลงยังไงวะนะ อือหือผิดตัวนะ อย่าอย่า เลยได้แต่อย่ากัดนะ อืม เออ นี่เลยฮะ อืม เออ เออเอ้ย อืมเป็นตัวหู ใส่เลยใส่แป๊บ ไอ้เออ มามามาเล่นกูมาเล่นกูมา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 ให้เล่นมาให้เล่นมาบายบายบาย <laughs> เออ แต่เลยละมึง อืมถูกต้องท่านอะไรนะแผนที่เหรอ โอเคเก็บไม่เก็บไม่ต้องถาม เพิ่งได้ อ๋อที่นี่มัน ที่นี่มันที่ไหน มาแล้วกูวิ่งสิครับรออะไรอ่ะ อือเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัว ไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะ ถ้าเป็นหมาธรรมดาก็โอเคนะเพื่อนเล่นได้นะฮะแต่ถ้าเป็นหมาซอมบี้ตัวใครตัวมันแล้วกัน ทีนี้ก็ไป ขันให้มันน้ำขึ้น โอเค โอเคมีรูมีรูทำไมมีรูต้องเสียบสิจ้า อือหือ เสียงเสียงนี้มัน โอเคสบายแฮ เต็มน้ำเจิงนองไปไม่ได้แล้ว ต้องไปอีกทางหนึ่งก็คือลิฟต์เมื่อกี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ อันนี้มันแค่ทางผ่านเฉยๆ มันจะหอนทำไมเนี่ยเสียงโคตรหอน ความหอนนี้ ความหอนนี้ หอนหอน อ๋อมึงมา มึงมา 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 ลักเอ้ย เอ้ยหืม โอเค ดูดูดูมัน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  ดูมันดูมัน คนกำลังกลัวกระสุนอยู่มากัดอืมมีมารยาทไหมอะ อะไรวะเนี่ย สีฟ้าเวลาหิว ไม่เอาไม่หิว เออแต่ว่าก็เอาไปก็ดีนะ สัก พืชสองพืช เจ้าหอนอะไรข้างหน้าวะ อือ อืมสองอันเลยดีกว่า โอเค ทีนี้ก็ ลงตรงนี้ โอ้ ว้าอ้าวลงที่นี่โอเค เรียกว่าเจอกับน้องหมาอีกทีหนึ่ง ใช่ปะ หมอจังเลยนะหมาโคตรหมา เนี่ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ ไม่เล่นนะไม่เล่นนะเขาไม่เล่นนะเขาไม่เล่นนะเขาไปเลยเออ อือหืออือหือมากระโจนลงไหมลงสิครับไม่ลงกูก็โดนกัดสิ <laughs> ไอ้ตรงเมื่อกี้มันจะมีน้ำตกนะฮะไม่สามารถลงบันไดได้แต่ว่าเมื่อกี้ทำให้น้ำขึ้นมาแล้ว ที่นี่มัน ที่ไหนกัน หืม โอ้จุด save นะครับก็เหมือนเดิมครับก็ขอจบเพียง part นี้ไปก่อนแล้วกันนะครับกับสถานที่ใหม่นะฮะไปถ้ำเลยล่ะนะครับสำหรับ part นี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ